วันนี้ อย่างที่ทราบกันนะครับ มี รุ่นใหม่เข้ามากันแน่นอนนะครับ กับแบรนด์นะครับ Acoustune นะครับ รุ่น RS-one นะครับผม สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมวี SoundProof Brothers นะครับ วันนี้ อย่างที่ทราบกันนะครับ มี รุ่นใหม่เข้ามากันแน่นอนนะครับ กับแบรนด์นะครับ Acoustune นะครับ รุ่น RS-one นะครับผม เดี๋ยวรุ่นนี้มีดียังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับตัวนี้เลย นี่ครับผม นี่นะฮะ หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Acoustune หูฟังแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นซีรีส์ Monitor Series นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น RS-one นะครับ รุ่นนี้นะฮะ มี 2 สีด้วยกันนะครับ มีสี teal แล้วก็มีสีกราไฟต์นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 4,990 บาทนั่นเองนะฮะโหราคานี้เด็ดมากๆเลย และที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสายมอนิเตอร์ที่อยากได้ Acoustune มานานสอบถามผมเข้ามาเยอะมากๆครับ วันนี้นะครับได้ฤกษ์ดีนะฮะ คุณมาลองกันได้เลยนะครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเด็ดดวงแน่นอนครับกับ Acoustune รุ่นนี้นั่นเองนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ หูฟัง Acoustune รุ่น RS-one เนี่ยครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ของทางค่าย Acoustune ครับ หูฟังแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ที่เขาทำ มอนิเตอร์ซีรีส์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย เพื่อตอบสนองให้กับนักดนตรีนะครับ แล้วรุ่นนี้เหมาะกับใครครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะกับ นักร้องนะครับ มือกีตาร์นะครับ คีย์บอร์ดนะครับ3ตำแหน่งนี้นะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณเล่น3ตำแหน่งนี้ คุณมาลองแล้วคุณถูกใจแน่นอนทำงานได้ดีนะครับ3ตำแหน่งนี้นะครับ มาลองฟังได้เลยนะฮะแล้วมือกลองกับมือเบสอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำจริงๆแล้วนะครับ มือกลองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้หูฟังเจ้ารุ่นนี้ มอนิเตอร์ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ เสียงกลองที่คมชัดนะครับคมคมหัวโน้ตคมๆนะครับ ต้องการละเอียดสูงๆเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมือเบสนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเบสมัน ตัวนี้ค่อนข้างจะเก็บตัวเร็วนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นเสียงกลางนะครับ กลางกลางสูงแล้วก็สูงซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่เบสเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ากระชับนะครับฉับไวเลยนะครับรุ่นนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าในเรื่องของตัวสเปคกันสักนิดนึงนะครับ อย่างที่ทราบกันครับ Acoustune เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็น body เป็นโลหะใช่ไหมครับ แต่มาคราวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เป็น Monitor Series นะครับเขาไม่ได้ใช้โลหะนะครับ ในการทำตัว body ของเขานะครับ นี่เห็นไหมฮะเขาจะใช้โพลีคาร์บอเนตครับผมโพลีคาร์บอเนตนะครับสำหรับท่านใดนะครับนึกไม่ออกนะครับโพลีคาร์บอเนตคืออะไรครับวัสดุที่เขาเอาไปทำโพลีคาร์บอเนตนะครับหนึ่งเลยหลังคาครับผม2นะครับเอาไปทำในชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ3นะครับเอาไปทำในชิ้นส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหลาย ๆ ตัวเช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้นะครับเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยเขาใช้ขั้วอะไรใช่ไหมครับเขาใช้ขั้วเพนตากอนครับเพนตากอนเลยนะครับเหมือนรุ่นพี่เขาเลยนะครับผมเป็น 3.5 นะครับ แล้วก็ตัว driver ของเขานะครับมีขนาด 9.2มิลลิเมตรครับเป็นแบบ Mirinx Dynamic Driver นะครับผมก็คือตัวรุ่นพี่ทำมายังไงครับ รุ่นนี้เด็ดดวงไม่แพ้กันครับ ในราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับผม ส่วนรองรับย่านเฮิร์ตนะครับ Frequency นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายมอนิเตอร์เนี่ยจะต้องรู้ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับรองรับย่านต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 20 เฮิร์ตนะครับ สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 40,000 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม ฉะนั้นคุณเอาไปมอนิเตอร์นะครับ คุณเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ technician นะครับ คุณทำงานได้เลยนะครับ แถมฟังเพลงได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับอรรถประโยชน์มากๆก็คือแน่ๆทำงานได้แน่ๆนะครับสองครับคุณเอาไปฟังเพลงได้แน่นอนครับ แล้วฟังเพลงแล้วฟินด้วยนะครับ เพราะรายละเอียด detail ออกมายิบย่อยเยอะมากๆเลยนะฮะ ส่วนข้อที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะฮะเขาจะให้จุกอัปเกรดนะครับ Acoustune รุ่น AET 07 มาด้วยนะครับ คุ้มมากๆเลยเห็นไหมฮะ เพราะว่าเขาให้จุก AET 07 มาเลย แล้วก็จุกโฟมนะครับ รุ่น AET 02 นะครับ มาให้อีกหนึ่งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่เลยนะฮะ นี่ครับเคสนะครับ การกระแทกอย่างดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคาะไปเนี่ยเห็นไหมครับ แข็งแรงมากๆเป็นทรงกลมนะครับ นี่นะครับ ก็การกระแทกได้สบายนะครับสำหรับนักดนตรีนะครับที่เน้นเดินทางนะครับ ไปทำงานนะครับ เช่นคุณทำงานในผับนะครับ หรือคุณทำงานต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับเพราะนี้น้ำหนักเบานะครับผม ถามว่าแล้วแนวเสียงล่ะ โอเค แนวเสียงตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกงี้ครับว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงร้องนะครับ เน้นเสียงกลางโดดเด่นครับ ต้องการให้เวทีเสียงเปิดกว้างๆนะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับ ตอบโจทย์คุณมากที่สุดเลยครับผมนะฮะตอบโจทย์คุณมากที่สุด เสียงกลางเด่นกลางสูงดีสูงดีนะครับเบสนะครับ มีความกระชับฉับไวนะครับ ฟังแล้ว ไม่ไปกวนย่านกลางย่านสูงอย่างแน่นอนครับผม ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีฟังเพลงสนุกนะครับ แล้วมันเหมาะกับเพลงแนวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกงี้ครับว่า ถ้าเกิดคุณคนที่เล่นแนวนะครับ 80 นะครับ เล่นดนตรีแบบแนว 80 ที่มีเน้นเสียง synthesizer เยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกัน อย่างเช่น แนวอะไรครับ แนวที่ Polycat เล่นนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากเลยครับเพราะมีคีย์บอร์ดเยอะนะครับ 2 นะครับ แนวป๊อปทั่วๆไปใสๆนะครับ คุณฟังเพลง J-pop K-pop ได้แน่นอนนะครับ หรือคุณจะฟังพวกอะคูสติกนะครับ คลาสสิกได้นะครับ แจ๊สได้แน่นอนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปฟังฮิปฮอปเนี่ยอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นักนะครับ แต่คุณจะได้อรรถรสแบบใหม่ๆในฮิปฮอปนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ยินเสียงรายละเอียด detail ต่างๆ เพราะว่าเบสเนี่ยจะไม่หนักหน่วงจนเกินไปนะครับ ส่วน เพลงที่ผมใช้ทดสอบนะครับ ผมใช้เพลงของ ฮาเคอุจินะครับผมของคุณฮาเคอุจิซังนะครับ ที่เป็นนักร้องญี่ปุ่นนะครับผมที่ผมชอบมากๆเลย เขาเป็นนักร้องยุค 80 เลยนะฮะ เพลงของเขานี่ผมชอบมากๆนะครับ ก็ไปลองฟังกันดูได้ ส่วนในเรื่องของว่าแล้วล็อกล่ะ ล็อกหนักๆฟังได้ไหมบอนโจวี่ฟังได้ไหม Red Hot Chili Peppers ฟังได้ไหม ผมบอกงี้ครับว่าฟังได้ครับ ฟังได้ แต่คุณจะได้ detail ที่ไม่เหมือนกับหูฟังที่เน้นเบสหนักหน่วงนะครับ ผมเป็นคนชอบ ฟังเพลงเนี่ยผมชอบเน้นรายละเอียด ฉะนั้นตัวนี้ผมจะชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์นะครับ คนที่ใช้งานสมบุกสมบันนะครับสมบุกสมบันในที่นี้คืออะไร คุณใช้อาจจะไม่ได้เก็บรักษามากนะครับ คุณเน้นทำงานเป็นหลักนะครับ คุณทำงานตลอดเวลา คุณไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าคุณแบบไม่ได้ฟังในตอนก่อนนอนอะไรเงี้ย แล้วคุณไปทำงานตลอดเน้นเดินทางเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัว housing ของเขาเป็นโพลีคาร์บอเนตทนทานแน่นอนนะครับ น้ำหนักเบาทนทาน ฉะนั้น ตัวนี้เน้นใช้งานครับ ใช้ไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัวพังนะครับ โอเคนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ผมบอกแล้วนะครับว่าทำงานได้ดี ทนทานแน่นอนนะครับ ฟังเพลงก็ดีนะครับ แต่นะครับอาจจะเหมาะกับบางท่านที่ชอบเน้นรายละเอียดนะครับ เน้นย้ำนะครับ จุดที่สังเกตเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณไปฟังเพลงฮิปฮอปนะครับ EDM นะครับ อาจจะ ไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นัก แต่คุณเป็นคนที่ชอบความหลากหลายนะครับ ตัวนี้ฟังได้แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยต่างๆนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาครับ ผมจะรีบมาตอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ